สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนคือทศนิยมกับหน่วยปริมาตรกันนะครับผมทีนี้เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรก่อนนะครับผม1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเท่านี้เองนะครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนะครับผมทีนี้เรามาดูโจทย์ของเรานะครับจงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับผมโจทย์ข้อที่1โจทย์ของเราบอกไว้ว่าน้ำส้ม 2.14 ลิตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตรนะครับผมวิธีการทำของเรานะครับผมวิธีทำเราต้องแยกจากสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะครับผม ทีนี้เขาให้หน่วยมานะครับโจทย์ให้หน่วยมานั่นก็คือน้ำส้ม 2.14 ลิตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตรนะครับผมเราต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรก่อนนะครับผมนั่นก็คือ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรแปลว่าเราต้องเปลี่ยนจากหน่วยที่ใหญ่กว่านะครับผมไปหาหน่วยที่เล็กกว่านะครับผมเราต้องนำมาคูณหรือนำมาหารนะครับถ้าเปลี่ยนจากหน่วยที่ใหญ่กว่าไปหาหน่วยที่เล็กกว่าเราต้องนำมาคูณถูกต้องไหมครับทีนี้เราต้องเปลี่ยนจากคำว่าลิตรนะครับผมให้เป็น
มิลลิลิตร
นั่นเองนะครับผมแปลว่าอะไรแปลว่าเรานะครับผมต้องนำน้ำส้มนะครับผมที่เป็นจำนวน 2.14 ลิตรนะครับผมมาแยกออกก่อนนะครับนั่นก็คือนำจำนวนเต็มหน่วยนะครับผมที่เป็นเลข2และอีกจำนวนหนึ่งคือทศนิยม2ตำแหน่งนะครับนั่นก็คือ 0.14 นะครับผมมาคูณ 1,000 เพื่อเปลี่ยนหน่วยจากลิตรเป็นมิลลิลิตรกันนะครับผมดังนั้นนะครับเรานำน้ำส้มนะครับผม2ลิตรมาคูณกับ 1,000 นะครับผม2คูณ 1,000 เป็น 2,000 นั่นเองนะครับ มีหน่วยเป็น มิลลิลิตรนะครับทีนี้นะครับผมจำนวนที่2ของเรานะครับผมนั่นก็คือ 0.14 ลิตรนะครับผมเรานำ 0.14 ลิตรนะครับผมมาคูณกับ 1,000 เช่นเดียวกันนะครับผมเพื่อเปลี่ยนหน่วยจากคำว่าลิตรเป็นมิลลิลิตรนะครับผมนั่นก็คือ 0.14 คูณ 1,000 เท่ากับ 140 มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับผม พอเราได้คำตอบแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็เขียนคำตอบไปเลยนะครับผมนั่นก็คือน้ำส้มนะครับคิดเป็นกี่มิลลิลิตรนะครับผมจากน้ำส้ม 2.14 ลิตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตรนะครับผมเราก็นำคำตอบนะครับผมมาตอบเลยนะครับ 2,000 บวก 140 เป็น 2,140 มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนั่นเองนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับผมข้อที่1ก็ประมาณนี้นะครับนักเรียนง่ายไหมครับสำหรับทศนิยมกับหน่วยปริมาตรนะครับผมทีนี้เราไปดูโจทย์ข้อที่2เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับผมโจทย์ข้อที่2นะครับผมน้ำมะนาว 17.42 ลิตรนะครับผมคิดเป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรนะครับผมวิธีการทำของเรานะครับผมเราเขียนน้ำมะนาวลงมาก่อนเลยนะครับทีนี้ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับผมคือ 17.42 ลิตรนะครับผมคิดเป็นกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรนะครับผมตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ทีนี้นักเรียนต้องดูก่อนนะครับว่าคำว่าลิตรในที่นี้นะครับผมตรงกับ คิดเป็นกี่ลิตรตรงนี้นะครับ แปลว่าจำนวนเต็มของเรานะครับผมที่เป็น 17 นะครับผมและทศนิยม 2 ตำแหน่งของเรานะครับผมอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 0.42 นะครับผมที่มีหน่วยเป็นคำว่าลิตร เราต้องนำ 0.42 นะครับผมเปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนะครับผม 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันนะครับ เรานำจำนวนเต็มนะครับผมที่เป็น 17 ลิตรนะครับผมที่โจทย์ถามมานะครับผมคิดเป็นกี่ลิตรเนี่ยลงมาตอบก่อนได้เลยนะครับ นั่นก็คือน้ำมะนาวเป็น 17 ลิตรนะครับ และอีกจำนวนหนึ่งที่เป็นทศนิยมนะครับผมนั่นก็คือ 0.42 นะครับผมเราเปลี่ยนจากหน่วยที่ใหญ่กว่านะครับผมจากคำว่าลิตรนะครับเป็นมิลลิลิตร เราต้องนำมาคูณนะครับผม มาคูณกับ 1,000 นะครับผม 0.42 คูณ 1,000 ได้เท่ากับ 420 ถูกต้องครับผมมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ แค่นี้เองนะครับ เวลาเราตอบนะครับผมเราก็ตอบได้แล้วนะครับ นั่นก็คือน้ำมะนาว 17 ลิตรนะครับ 17 ลิตร กี่มิลลิลิตรครับนักเรียน 420 มิลลิลิตร แค่นี้เองนะครับผมสำหรับทศนิยมกับหน่วยปริมาตรนะครับผมนักเรียนต้องเข้าใจคำว่าความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรก่อนนะครับ นั่นก็คือ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร เสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามเรานะครับว่าคิดเป็นกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็นำมาหาคำตอบนะครับผมง่ายๆเท่านี้เองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทศนิยมกับหน่วยปริมาตรนะครับผมก็มีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะครับผมทั้งหมด 3 ข้อเหมือนเดิมนะครับทำลงในสมุดนะครับผมแล้วก็เจอกันทาง Google Meet เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันอังคารที่ 16 นะครับผมเวลา 2 โมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นะครับผมให้ทางแชทไลน์นะครับผมเจอกันวันอังคารนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ